มาตรา 1304 สาธารณสมบัติของแผ่นดินนั้น รวมทรัพย์สินทุกชนิดของแผ่นดิน ซึ่งใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกัน เช่น อนุ 1 ที่ดินรกร้างว่างเปล่า และที่ดินซึ่งมีผู้เวนคืน หรือทอดทิ้งหรือกลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่นตามกฎหมายที่ดิน อนุ 2 ทรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน เป็นต้นว่า ที่ชายตลิ่ง ทางน้ำ ทางหลวง ทะเลสาบ อนุ 3 ทรัพย์สินใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ เป็นต้นว่า ป้อม และโรงทหาร สำนักราชการบ้านเมือง เรือรบ อาวุธยุทโธภัณฑ์ ทีนี้มาดู วรรคแรกนะครับ สาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ยหมายถึงอะไร สาธารณสมบัติของแผ่นดิน จะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินได้เนี่ย ทรัพย์สินนั้นจะต้องเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินก่อน เมื่อเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินแล้ว ต้องไปเข้าหลักเกณฑ์อย่างหนึ่งอย่างใด สองอย่างนี้คือ 1. เป็นทรัพย์สินของแผ่นดินที่ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือ เป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน ที่สงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกัน เนี่ยถ้าเข้าหลักเกณฑ์อันไหนอันหนึ่ง ทรัพย์สินของแผ่นดินอันนั้นน่ะ ก็จะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เดี๋ยวมาดู ทรัพย์สินของแผ่นดินคืออะไร ทรัพย์สินของแผ่นดินก็คือ ก็เป็นทรัพย์สินโดยปกตินี่แหละ ไม่ต่างจากทรัพย์สินของเอกชนก็คือ สามารถมีกรรมสิทธิ์ได้ครอบครองได้ถูกแย่งกรรมสิทธิ์ถูกแย่งการครอบครองได้ เหมือนกับทรัพย์สินของเอกชนหมดทุกอย่าง ยกตัวอย่างเช่นพวก รถประจำตำแหน่งพวกครุภัณฑ์ พวก ทรัพย์สินที่ริบในคดีอาญา หรือว่า เรื่องมรดกที่ ตายแล้วมันไม่มีทายาทมารับเนี่ยทรัพย์สินก็ตกเป็นของแผ่นดินอะไรอย่างนี้ครับ แต่ที่ข้อแตกต่างก็คือ มันจะไปอยู่ในมาตรา 1307 เดี๋ยวจะพูดต่อไปก็คือ ทรัพย์สินของแผ่นดินเนี่ยจะไม่สามารถยึดได้นะครับเช่น ยึดมาบังคับชำระหนี้อย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วก็ที่มันแตกต่างจากของเอกชนก็คือ มันอาจจะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นพิเศษ ในบางเรื่องเช่น พวกรถยนต์หลวงอะไรเงี้ยพวกรถหลวง ก็คือจะไม่ต้องเอาประกันภัยก็ได้นะครับ นะ ก็ อนุ1 2 3เนี่ย มันก็จะเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าไม่เข้าอนุ1 2 3มันก็เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินได้ถ้าเกิดว่ามันไปเข้าหลักเกณฑ์ ไอ้2อันที่ว่า อันเก่าก็คือ ถ้าทรัพย์สินของแผ่นดินน่ะ ใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะใช้เพื่อสาธารณประโยชน์หรือ สงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกันเนี่ยถ้าเข้า2อันนี้มันก็เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินได้ แต่อนุ1 2 3คือเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆอนุ1นะครับตัวอย่างอนุ1ก็คือที่ดินรกร้างว่างเปล่าและที่ดินซึ่งมีผู้เวนคืนหรือทอดทิ้งหรือกลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่นตามกฎหมายที่ดิน ยกตัวอย่างเช่น ไม่ใช่ ที่ดินรกร้างว่างเปล่า ก็คืออะไรที่ดินรกร้างว่างเปล่าก็คือ เป็นที่ที่ ไม่เคยมีใครมีกรรมสิทธิ์หรือ มาครอบครองมาก่อนเลย แล้วก็ที่ดิน ที่มีผู้เวนคืน ก็คือเวนคืนแสดงเจตนาเวนคืนนะครับแค่นั้นก็ ตกเป็นของ ก็ตกเป็นสาธารณสมบัติ เลยนะครับตั้งแต่แสดงเจตนาไม่ต้องไปจดทะเบียนอะไร ที่ดินทอดทิ้ง นี่ก็คือ จะต้อง ตามกฎหมายที่ดิน มาตรา 6ถ้าที่ดิน จะเป็นที่ดินทอดทิ้งเนี่ยก็คือถ้าเป็นที่โฉนด มันจะ10 ปี ถ้าเป็น ที่ดินที่เป็นหนังสือรับรอง การครอบครองเฉยๆเนี่ย5 ปี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมี คำพิพากษา เพิกถอนก่อนนะครับเพิกถอนโฉนดแล้วก็เพิกถอนหนังสือก่อน ถึงจะถือเป็นการทอดทิ้งได้ แล้วก็ โดยประการอื่น ก็อย่างเช่น รัฐ ออกพรบเวนคืนที่ดิน นะครับทำเขื่อนทำอะไรเงี้ย อนุ2ทรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน เป็นต้นว่าที่ชายตลิ่งทางน้ำทางหลวงทะเลสาบ อันนี้ถึงจะเป็นที่ชายตลิ่งเป็นทางน้ำทางหลวงทะเลสาบเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น สาธารณสมบัติของแผ่นดินเลย ต้องไปดูด้วยว่ามันโดยสภาพนั้นน่ะ พลเมืองหรือประชาชนน่ะสามารถเข้าไปใช้ร่วมกันได้ไหมนะครับ ถ้าพลเมืองหรือประชาชนเนี่ยไม่ได้เข้าไป ใช้ร่วมกันได้ ถึงจะเป็นที่ชายตลิ่งเป็นทางน้ำเป็นทางหลวงทะเลสาบเนี่ย มันก็ยังไม่ถือว่า เป็น สาธารณสมบัติของแผ่นดิน ต้องดูด้วยว่า ประชาชนพลเมืองเข้าไปใช้ร่วมกันด้วยได้หรือเปล่า อนุ3ทรัพย์สินใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะเป็นต้นว่าป้อมโรงอาหารสำนักราชการบ้านเมืองและรบยุทธภัณฑ์ อันนี้ก็ตรงตัวนะครับ ก็ <coughs> อย่างเช่นโรงพักศาลอะไรต่างๆเนี่ยครับส่วนมากก็จะเป็นเพื่อบริการประชาชน ต่อไป อ้อลืมอันนี้ นอกจากอนุ1 2 3ที่ว่าถึงไม่เข้า1 2 3ก็เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินได้ก็ เนี่ยถ้ามันเป็น ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์หรือเพื่อสงวน ไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกันตัวอย่างก็เช่น สนามบินดอนเมือง พวก ป่าช้าพวกสวนสาธารณะอะไรเงี้ย มันไม่เข้าอนุ1 2 3นะครับแต่ว่า นี่มันจะมาใช้เพื่อสาธารณประโยชน์หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกัน ก็จะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน สำหรับการสิ้นสภาพ ของการเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ จะต้องมีการ เพิกถอน ตามกฎหมายตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายนั้นๆกำหนดไว้สำหรับทรัพย์สินนั้นๆมันก็จะมีอยู่3แบบ3ประเภท แบบแรกก็คือ มีการเลิกใช้หรือการเลิกสงวนไว้เพื่อ สาธารณะเนี่ย จะต้องเป็นการ เลิกใช้หรือสงวนโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าชั่วคราวอย่างเงี้ย ก็ไม่ถือว่าเป็นการเพิกถอน อย่างเช่น ทางน้ำอะไรเงี้ยถ้าเกิดน้ำลดน้ำมันแห้งไปสักเดือน2เดือนอย่างเงี้ย อันเนี้ย ถ้าน้ำกลับมาคนก็กลับไปใช้อยู่เงี้ยมันก็จะไม่เป็นการเพิกถอน ก็ยังถือว่าเป็นใช้เพื่อสาธารณสมบัติ ไม่ใช่ก็ยังถือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินอยู่ แบบที่2ก็คือทรัพย์สินนั้นเนี่ยถูกทำลาย หรือสลายหรือ หายไปทั้งหมดยกตัวอย่างเช่น สถานที่ราชการโดนไฟไหม้เนี่ยแบบไหม้ทั้งหลังเลยหายไปหมดเลยอย่างนี้ก็สิ้นสภาพไป แบบที่3ทรัพย์สินถูกโอนให้กับเอกชน ยกตัวอย่างก็เช่น มีการจัดระเบียบคลองนะครับ รัฐก็จะโอน คลอง ให้กับเอกชน ก็เพื่อแลกเปลี่ยนเพื่อให้เอกชนเนี่ย โอนที่ดิน ยกที่ดินมาให้รัฐนะครับรัฐก็จะได้จัดระเบียบคลองใหม่อะไรอย่างนี้อันนี้คือ3รูปแบบก็จะมีประมาณนี้นะครับการเพิกถอน มาตรานี้ก็มีแค่นี้ครับ